สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะของชาวมิถุนลัคนามิถุนนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะเราจะอ่านตัวตนของคุณค่ะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะเอาไว้ให้เพื่อ วางแผน นะคะเพื่อให้คุณใช้วางแผนว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวมิถุนลัคนามิถุนนะคะตัวตนของคุณอย่างแรกมีไพ่ Judgment ขึ้นมานั่นแปลว่า คุณกำลังมีความรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะ เรารู้สึกว่ามันถูกลิขิตมาแล้วแน่ๆเหมือนเราพยายามจะดิ้นกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันก็หลีกไม่ได้ เหมือนมันแบบช่วงจังหวะระยะเวลานี้เราอยากที่จะทำเรื่องนี้เราอยากที่จะวางแผนประมาณนี้แต่ว่ามันไม่เต็มมันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางแต่มันจะมีแผนบางอย่างที่ทำให้เราต้องไปทำอย่างอื่นแทนไปทำเรื่องอื่นแทนอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ทำให้รู้ว่า ถ้าคุณอยากจะวางแผนอะไรจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้อง ไม่ได้มีแผนเดียวอ่ะอาจจะต้องเผื่อแบบเลี้ยวซ้ายเผื่อเลี้ยวขวาแผน A แผน B แผน C อะไรเงี้ยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตได้เพราะว่าในจังหวะของเรื่องการงานของคุณขึ้นไนท์ถือเหรียญนะคะไนท์ถือเหรียญเนี่ยเป็นจังหวะที่มองว่าเดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาสได้รับงานสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณถ้าใครก็ตามที่รองานใหม่อยู่คิดว่าปีหน้าน่าจะได้เปลี่ยนแต่ถ้าใครก็ตามที่คิดว่า จะทำงานที่เดิมสิ่งที่คุณจะต้องมีเพิ่มนะเห็นจากหน้าไพ่คือ skill ในสิ่งที่ ตำแหน่ง ที่คุณต้องการจำเป็นต้องมีเช่น เออสมมติ เราอยากทำงานตำแหน่งนี้สิ่งที่เขาต้องการคือความสามารถด้านภาษาก็ไปเรียนภาษาเพิ่มเขาถ้าใช้ภาษาอะไรล่ะก็ไปเรียนภาษาเพิ่มเพราะในจังหวะที่เห็นน่ะตำแหน่งมรณะขึ้น Hermit กับสุภาขึ้นไพ่ Hierophant น่ะมันมีเกณฑ์สูงนะที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ภาษาหรือเรียนรู้ ความรู้อะไรบางอย่างอ่ะเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองอ่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือมีความมั่นคงมากขึ้น ไนท์ถือเหรียญขึ้นหนึ่งถ้วยขึ้นเพื่อโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ เคสต่อมาในหลายๆท่านเริ่มวางแผน ในการไปเรียนต่อเกิดขึ้นแล้วไปเรียนเพื่อที่จะไปเรียนต่อเออเหมือนแบบไปเรียนภาษาเพิ่มไปเรียนทักษะตรงนี้เพิ่มเพื่อที่จะไปศึกษาต่อไปค้นคว้าเพิ่มว่าตัวเราเองอ่ะ มีทักษะเรื่องอะไรอยู่แล้วเราอยากที่จะ โตไปเป็นใครอย่างเงี้ย เหมือนแบบวันข้างหน้าเราอยากเป็นใครหรืออยากใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ย จะเริ่มไปทำอะไรแบบเนี้ย ซึ่งในหน้าไพ่สองใบเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดี เพราะว่า คุณจะมีโอกาสได้เจอครูดีอาจารย์ดี ก็คือเขารู้จริงๆอ่ะ คนที่คุณไปเรียนกับเขาอ่ะ อืม คุณสามารถสอบถามเขาได้ เขาจะบอกวิชาความรู้กับคุณ ซึ่งหน้าที่ในการฝักใฝ่เรียนต่อสนใจศึกษามันคือตัวคุณ คราวนี้ถ้าใครกำลังอยู่ในจุดที่มีความรู้สึกว่า ตัวเราเองอ่ะไม่มีกระจายในการทำอะไรเลย ตำแหน่งวินาศขึ้นไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ตำแหน่งอริขึ้นแปดดาบ ตำแหน่งวินาศที่ขึ้นเนี่ย ใช่หลายๆคน อาจจะเคยผ่านจุดที่ทำมาแล้วมันก็ไม่สำเร็จ เท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จอะไรเงี้ย แต่ไพ่ขึ้นมาบอกเป็นแปดดาบนั่นแปลว่าก็เพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่ตรงจุดนั้นเอง เราแค่เริ่มมันใหม่อีกครั้ง เราก็แค่เริ่มมันใหม่อีกครั้ง ถูกไหมอืม เป็นแบบนั้นค่อยๆทำค่อยๆแก้มันไปอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเริ่มได้ ถูกไหมคะ คล้ายๆกัน เหมือน ถ้าก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมผลิตหลอดไฟแล้วผลิตไม่สำเร็จสักที เราก็ไม่ต้องมีหลอดไฟใช้กันนะสิ ถ้าเขาเริ่มเลิก ใช่ไหมคะ ทุกคนมีจุดสำเร็จเล็กๆน้อยๆ คล้ายๆกัน ตัวเราก็เช่นกัน เพราะในอนาคตอ่ะ มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในช่วง แบบพฤศจิกาธันวา มันจะเป็นจุดที่เหมือนมีจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตคุณน่ะ ที่ใช่ มันนอกเหนือการบังคับ มาตั้งแต่จัดเม็ดละ จนมาเจอเป็น Wheel of Fortune และมีไพ่หนึ่งถ้วย นั่นแปลว่าบังคับให้คุณเริ่มต้นใหม่ บังคับให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือบังคับให้คุณขยันมากขึ้น มันอาจจะกดดันคุณ อาจจะบีบคุณเพื่อให้ เค้นศักยภาพของคุณน่ะ ขึ้นมาแล้วบอกว่า ถ้าใครก็ตามที่ว่าตัวเองว่า เฮ้ย ฉันแบบไม่ดีพอ ฉันห่วยหรือเปล่า ไม่ คุณดีกว่านั้น ศักยภาพคุณดีกว่านั้น และคุณทำได้มากกว่านั้น และสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ และทำให้คุณไปไม่ถึงจุดของความสำเร็จ หรือแม้แต่ความสุขอ่ะ มันคือความท้อแท้ในตัวคุณเอง แค่นั้นเลย ไม่ต้องสำเร็จเท่าคนอื่น สำเร็จเท่าที่เราตั้งใจและมีความสุขก็พอแล้วนะคะ ในหน้าไพ่ของความรักอะค่ะ ขึ้นมาเป็นไนท์ถือดาบเนาะ อาจจะมีใครสักคนนึงก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ได้สำหรับคนโสดนะคะ ก็ขอให้พิจารณาให้ดี เป็นความรักความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอเท่าเทียมกันก็จะสามารถพัฒนาได้นะคะ และรวมถึงชัดเจนอะ ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามา เอ่อ บางท่านอาจจะได้เจอในช่วงแถวๆเดือนธันวาคมขึ้นไปเป็นไปได้นะคะ แล้วก็แต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วไนท์ถือดาบให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะ เพราะไนท์ถือดาบเป็นไพ่ของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวค่ะ เอาแต่ใจแล้วก็เน้นเร่งเน้นด่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็เว้นว่างตรงนี้ไว้สักนิดนึงนะ เพราะ ในสภาวะช่วงสิ้นปีอะ ตุลาพฤศจิกาธันวา มันเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบส่วนตัวของตัวเองแต่ละคนค่อนข้างมีความตึงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการมีความรักไม่ควรจะไปเพิ่มความตึง <laughs> ในชีวิตให้แก่กันและกันเนาะประมาณนี้ เอ่อ เรื่องของการเงิน การเงินที่เป็นไพ่เดอะมูนเนี่ย ถ้าเป็นใน part ที่ ใช้เงินพี่รู้สึกว่าจะได้มีโอกาสไปใช้เงินในช่วงเวลากลางคืนค่อนข้างเยอะ เช่นตามร้านนั่งดื่มนั่ง drink สมัยนี้มันจะมีร้านนั่งดื่มนั่ง drink ที่มีดนตรีแจ๊สฟังอ่ะ คุณก็จะหมดไปกับอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางท่าให้ระมัดระวัง เอ่อ การถูกหลอกในสภาวะของ เงินลงทุนก็ดี ได้ของไม่ตรงปกก็ดี อะไรอย่างเงี้ย หรือ คิดว่าอันเนี้ยมันจะได้มาตามนี้แน่ๆ จะได้แล้วมันไม่ได้ ถูกเลื่อน ถูกโพสต์โพนไป สั่งของมา ได้ไม่ครบ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากไพ่เดอะมูนที่ขึ้น เพราะฉะนั้นระมัดระวังสำหรับชาวมิถุนนิดนึง แล้วก็ อืม เงินมันจะไม่ได้ไหลไปตามความจำเป็นเท่าที่ควรน่ะ มองอย่างนั้น นะคะ มองอย่างนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่าตัวตนของคุณอ่ะเป็นไพ่เก้าเหรียญ นั่นแปลว่าคุณอ่ะเป็นคนมีดี มีของ มีอะไรที่ตุนอยู่ข้างหลังอีกเยอะ แล้วคุณน่ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอาศักยภาพหรือเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้ให้เต็มที่ เพราะฉะนั้น ชาวมิถุนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองโดดเดี่ยว ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่รู้จะลุยอะไรไปกับใคร ยังไง หนึ่งดาบตรงเนี้ย ตำแหน่งสหัชชะมันจะเป็นสิ่งที่ขึ้นมาบ่งบอกว่า นอกจากตัวคุณที่มีความมั่นใจในตัวเองประมาณนึงอ่ะ พี่ว่าในช่วงภายในสิ้นปีนี้คุณจะเริ่มตกผลึกในเรื่องของการเลือกคบคน เลือกสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมคนใกล้ตัวรอบตัวหรือแม้แต่ที่ทำงานของคุณ คุณจะเริ่มรู้ได้ แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะ ถ้าใครเลือกที่จะสอบ แบบต้องสอบในช่วงระยะเวลาปลายปลายปีอะ สอบเถอะมีเกณฑ์ชนะ จริง อยากให้ลองสู้ อยากให้ลองลุยนะ ชาวมิถุน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งคิดว่า คราวที่แล้วมันยังไม่ผ่านเลย แล้วรอบนี้มันจะผ่านได้ไง มันจะรอดหรอ อะไรเงี้ย อย่าคิดอย่างนั้น ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะฮะ จริงๆ ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น เพราะว่ามันมีทั้ง Wheel of Fortune แล้วหนึ่งถ้วยมาในตรงนี้แล้วอะ เดี๋ยวมันจะเสียโอกาส เดี๋ยวมันจะเสียโอกาส แล้วในอนาคตถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องโดดเดี่ยวอะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะตำแหน่งลาภะขึ้นเป็นสองถ้วย เดี๋ยวก็มีเข้ามา คนที่รักเรา คนที่อยากไปต่อกับเรา อยู่ที่ว่าตัวเราเองอะ เลือกที่จะปล่อยภาพนี้ไปได้หรือยัง ภาพของ ความมองไปข้างหลังแล้วมันเคยพลาด พลาดแล้วไง พลาดก็เริ่มใหม่สิ แล้วก็มีไพ่แปดดาบขังตัวเองอยู่ตรงนี้คิดว่าเป็น safe zone แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันคือ red zone หรือเปล่า มันคือโซนที่ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ไม่ปลอดภัยในทั้งความรู้สึกของเรา แล้วก็ไม่ปลอดภัยทั้งกายภาพด้วย อะไรประมาณนี้ เอาใจช่วยมิถุนนะคะ เชื่อว่าเนี่ยแหละ พฤศจิกาเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวาจะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการปรับตัวเราเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ ไปดูไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำให้มิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่แนะนำ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้มิถุนลัคนามิถุนจ้ะ ขอไพ่หน่อย เอาดีๆ <laughs> อย่าเพิ่งบินออกมา เฉลียวฉลาด วันวาน อืม แล้วก็ไพ่ลี้ภัย แล้วก็ไพ่ตื่นรู้ เนี่ย ตื่นรู้กับ judgment เนี่ย คือไพ่ใบเดียวกัน เหมือนแบบมันถึงเวลาแล้วอะที่ ตัวเราเองอาจจะต้องละทิ้งในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเวลาตัวเราเองเป็นตัวของเรา แต่บางครั้ง สิ่งรอบข้าง สิ่งรอบตัว วัฒนธรรมองค์กร หรืออะไรก็ดีกลืนกินเรา ทำให้ตัวเรากลายเป็นใครไปก็ไม่รู้ วันวานเป็นสิ่งที่ดีในการทำให้เรานึกถึง เรื่องราวที่แต่ก่อนเราเคยคิด เราเคยฝัน เราเคยอยากทำ ตัวตนก่อนถูกกลืนกิน แล้ววันวานก็เป็นตัวบ่งบอกให้รู้ว่าวันวานคืออดีต อะไรที่ควรละทิ้งไว้ข้างหลังก็ละทิ้งไว้ซะ อะไรที่ควรเดินหน้าก็ควรเดินหน้า เพราะว่าเรายังมีลมหายใจ เรายังต้องไปต่อ ในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี น่าจะเป็นช่วงที่กระตุ้นให้ตัวคุณเองได้คำตอบนะ ว่าคุณควรจะทำยังไงกับชีวิตคุณต่อไปนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ ของชาวมิถุนลัคนามิถุนนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันมกราเลยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปรายราศีเนี่ย